หน่วยที่ ห้า การใช้งานเลเยอร์ การใช้งานและรู้จักส่วนประกอบของ Panel Layer หนึ่ง. ส่วนประกอบของ Panel Layer สามารถเปิดใช้งาน Panel Layer ที่เมนู Windows Layer โดย Panel Layer มีลักษณะเป็นชั้นแบ่งแต่ละชิ้นงานในไฟล์ออกจากกัน หากไม่ได้ใช้งานเลเยอร์ชิ้นงานทั้งหมด ถูกรวมในเลเยอร์หนึ่งเท่านั้น ส่วนประกอบของ Panel Layer ดังรูป สอง. การเปลี่ยนชื่อเลเยอร์ การที่สร้างเลเยอร์ใหม่ควรเปลี่ยนชื่อเลเยอร์นั้นให้เป็นไปตามชิ้นงานที่ใช้ เพื่อให้ทราบได้ว่าเลเยอร์นั้นมีชิ้นงานใด เนื่องจากเมื่อสามารถเลเยอร์ใหม่ โปรแกรมรันหมายเลขเลเยอร์จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ อาจทำให้สับสนได้ สาม. การสร้างเลเยอร์ใหม่ การสร้างเลเยอร์ใหม่มี สอง วิธี แต่ให้ผลลัพธ์ต่างกัน หากตั้งชื่อใหม่ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง. คลิกปุ่ม Option New Layer วิธีนี้เป็นโปรแกรมเปิดหน้าต่าง Layer Option เพื่อให้ป้อนชื่อ สอง. คลิกไอคอน Create New Layer โปรแกรมนี้ตั้งชื่อเลเยอร์ตามหมายเลขลำดับที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้หากชื่อใหม่ต้องดับเบิลคลิกที่เลเยอร์และเปลี่ยนชื่อ สี่. การจัดลำดับเลเยอร์ ลำดับชิ้นงานในแต่ละเลเยอร์เพื่อให้รู้ว่าแต่ละเลเยอร์ควบคุมชิ้นงานใด การสร้างเลเยอร์ที่ชื่อ Ship ตามด้วยแท็ก และสุดท้ายสร้างเลเยอร์ Heart เพื่อจัดทำชื่อหนังสือ ห้า. การดูชิ้นงานเลเยอร์ เพียงคลิกปุ่มสามเหลี่ยมหน้าชื่อเลเยอร์ Panel แสดงขึ้นชิ้นงานต่างๆ ที่อยู่ในเลเยอร์นั้น ชิ้นงานที่เลเยอร์ Ship แสดงให้เห็นว่ามีชิ้นงาน Rectangle ทั้งหมด สอง ชิ้น หก. การย้ายลำดับเลเยอร์ การย้ายลำดับในเลเยอร์ส่งผลต่อการซ้อนทับชิ้นงานในพื้นที่ทำงานด้วย การได้ย้ายเลเยอร์แท็กไปที่ด้านล่างของเลเยอร์ Ship ทำให้ตัวหนังสือชื่อย่อยลงไปอยู่ด้านล่างแถบสี่เหลี่ยมทันที เจ็ด. สีของเส้นไกด์ Selection หากได้กำหนดสีของเส้นไกด์ Selection เมื่อใช้ Selection Tool คลิกชิ้นงานใดตามแสดงเส้นไกด์ตามสีของเลเยอร์ที่เลือกไป แปด. การล็อกการทำงานของเลเยอร์ หากคลิกไปโดนชิ้นงานอื่น แต่ต้องเปิดชิ้นงานนั้นเพื่อดูอยู่ในใช้วิธีล็อกเลเยอร์ เพื่อไม่ให้สามารถทำงานกับเลเยอร์ที่ล็อกได้ เก้า. การซ่อนเลเยอร์ เป็นการปิดไม่ให้แสดงชิ้นงานทุกๆ ชิ้นงานทั้งหมดของเลเยอร์นั้นไว้ชั่วคราว เมื่อเปิดไอคอนลูกตาอีกครั้ง ชิ้นงานทั้งหมดกลับมาแสดงให้เห็นตามเดิม การคัดลอกและรวบรวมเลเยอร์เข้าด้วยกัน หนึ่ง การคัดลอกเลเยอร์ต้นฉบับ หากต้องการชิ้นงานในเลเยอร์ใดเพิ่มเติมให้เป็นเลเยอร์ใหม่ ต้องใช้คำสั่ง Duplicate Layer เลเยอร์ที่คัดลอกใหม่ทับด้านบนเลเยอร์ที่เลือก สอง การรวมเลเยอร์เข้าด้วยกัน เป็นการรวมเลเยอร์ตั้งแต่สองขั้นขึ้นไป ให้เป็นเลเยอร์เดียวกัน โดยเลเยอร์ที่รวมกันใช้ชื่อของเลเยอร์ด้านบนสุดของเลเยอร์ที่เลือก สาม การคัดลอกเลเยอร์ไปยังไฟล์ใหม่ เป็นการคัดลอกเลเยอร์ที่เลือกหรือทั้งหมด วางหน้าเอกสารใหม่ สถานะทุกอย่างคงเหมือนเดิมของเลเยอร์ในไฟล์ต้นฉบับมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกเลือกทุกชิ้นงาน สอง คลิกเลือก Edit Copy สาม ที่ Panel Layer ให้คลิกปุ่ม Option Place Remember Layer สี่ ไฟล์งานที่ได้เป็นไฟล์งานใหม่แล้วเข้าที่เมนู Edit ได้ชิ้นงานมาวางที่พื้นที่ ได้เลเยอร์ที่มีสถานะเดียวกันกับต้นฉบับ